สบายดีครับคุณส้มอาลมานีฮ่อก็จะมาโอร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวหลังจากที่ว่าเอดมินเองก็ได้ไปเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยก็ถที่ว่าเกิดความภูมิใจหลายในการไปท่องไปเที่ยวแต่ว่าแน่นอนมาเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ก็ถือว่านักท่องเที่ยวพี่น้องคนไทยฟังไทยนะครับมาเที่ยวอยู่ดีประเทศเล่าหลายหลายเห็นแล้วก็หูซึกแบบอืดีใจดีใจเป็นพิเศษ หลังจากทีว่าแอดมินเองก็ได้ไปเ,ลเปลี่ยนการท่องเที่ยวกันระหว่างลาวไทยตามคอนเทนต์ทีแอดมินได้เห็ดในส่วนที่ไปเที่ยวบางกอกคณะธรมสม้มฉะนัน้นในการทีมาท่องเที่ยวนี่ถือว่ามีความคึกคืนเป็นพิเศษหลังจากทีว่าประเทศลาวได้เปิดประเทศอย่างเป็นทางการมาได้ประมาณสองสามเดือนแล้วเนี่ก็เห็นได้ว่ามีพี่น้องทั้งฝั่งไทยทย่อยเขามาเที่ยวในประเทศลาวนี่เป็นจํานวนลวงหลายแต่ว่า บบใส่คำว่าทะนุ่อยนะท่านผู้ชมใส่คำว่าประกฏการไม่ข้อการท่องเทียทเท่ยวของหนักท่องเที่ยวไทยที่มาเที่ยวประเทศลาวโดยเฉพาะแม้นนี่สวงทีเขาพรรษาเป็นวันหยุดพักเงวนี่เห็นได้ว่าพี่น้องทั้งฟังไทยเขามาทั้งน้องขายวียงจันนี่โอ้ไล่แท้ท่านผู้ชมไล่แท้เห็นแล้วก็หู้ซึกแบบดีใจกับขอขอบใจนําหนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เขามาเที่ยวอยู่ที่ประเทศลาวมาสวงนี้กั ว่าจะเป็นนักทั้งนักท่องเที่ยวเองจะไดพ้นประโยชน์พ้นกาไรแะละก็คือประเทศลาวก็เช่นเดียวกันก็จะได้นําการต่างฝ่ายต่างใดนะท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวเองโก็จไดเกี่ยวคาบเรื่องอยังเรื่องความประทับใจประทับใจบอลยังนักจากที่่าปิดประเทศมานี่เกือบเป็นสองสามปีส่งโควิดระบาดก็บบอลไปไสเฮห้ Head ide, มีความคิดแบบว่าเออ วนไหวย่างต่างๆมีความคิดคำว่ากระว้นกระวายเมื่อว่ามาเจอเหตุการณ์แบบว่าจึงสี่ได้เปิดประเทศแบบนี้แน่นอนละ่ะจิตใจมันก็เบิกบานเลยเขามาเที่ยวในส่วนนี้นี่ส่วนทีเงินกีบของเราเนี่ออนคาแต่ว่าเรื่องเงินเงินบาทของไทยปัดแข้งคาในเมื่อมาเที่ยวประเทศเราเอาไปแตกพันหนึ่งนี่ก็ได้ถึงสี่แสนปายเกือบหาแสนะนั่น มันขุมค่ายนี้ที่จะมาเที่ยวเหลาวในสวงนี้อาหารการกินยุธี่ประเทศเหล่าทับทุมผู้ที่ยังทันมานี่คือว่าน่าจะคิดว่าแพงเพราะว่าหู้เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้มันต้องแพงเปรียบเทียบใส่กับน้ำมันน้ำมันมันแพงเลกระหาเาีเพิ่นควสิคิดว่าอาหารการกินอยู่ธี่รปาาะระเทศเหลาวนี่แพงที่จริงแล้วมันกลงกันขามเลยหลายคนได้มาสัมผัสแต่ย่ที่ประเทศลาเนี่เกี่ยวกับอาหารการกินนี่คือว่ามาช่วงนี้อาหารการกินนี่ถืออาหารถือ แต่ว่าสิ่งสิ่งสิ่งที่ว่าแพงก็คือประเภทที่สินค้าที่เล่าผลิตเองบ่ได้ที่วน่เขานําเข้า100%จากต่างประเทศนะนั่นแม่ค่นขางว่าแพงก็ถือว่าทีตัวขึ้นมากกับขางสูงค่ะเนนั้นในเมื่อมาเปรียบเทียบกันแล้วแน่นอนนักท่องเที่ยวมากนี่ถามาซื้อเครื่องซื้อของแบบลักษณะแบบนันเทก็คือสิบบอลไลแต่ว่าเรื่องอาหารการกินนี่มันตไในกินในอยางทุกมือทุกมือทุกขาบอีกนั่นประเทีลยวเล่าเป็นตัวเรกหนึ่ง อัต่อมากกัคือการท่องเที่ยวที่วามาน้องค่ายเบียงจันิ่นใหญ่กับเพิ่น,พนมากแบบกรุบวเป็นกรุบๆแล้วพองโนมากับมันเป็นแบบรดส่วนตัวแต่ต่อลงมาอีกก็เป็นแบบบุคคลก็ถือว่าเพิ่นก่อได้ขามากเที่ยวแต่น้องค่ายเขาวเบียงจันท์หลังจากที่เขาวเบียงจันทแล้วนะก็มีจุดประสงค์มุงไม้บางคนก็เที่ยวอยู่ที่ละคนเวียงจันหนึ่งคืนเพือว่า เกี่ยมในการล่อผ่าสื่อปีรถไฟล์นักจากนั้นนักจากทีว่าสื่อปีรถไฟแล้วมือต่อไปยิงคอยไปท่องเที่ยววังเวียงลวงบากตามลำดับแต่าบางคนก็มาในกุุบทัวแน่นอนกุุบทัวก็ตตองใดซื้อปีรถไฟจากเอเจนท์ทีว่าเพิ่นได้มีการสั่งจองไวให้ดวงหนาแล้วกระห็ดให้มินมีความแบบสะดวกสบายคนละแบบทรานผร้ชม ที่ว่าเขามาายูทีจากไสแดนไทยล่าวหานาทัพสุม่มกระบวนไม่ควมว่ามีแต่อยูุทีน้องคายเวียงจันทร์เดออยูทีแขวงขมวนนี่ก็มีนักทองเที่ยวเขามาเที่ยวอ,อยูทีแขวงขมวนนี่ก็จำนวนดวงรายเดียวกันปากเซสรวรรค์าาเขตก็เริ่มคืดๆแลานทัพสุม่มเริ่มคืดนก็เห็นด้นนว่าทั่วทุกภาคของประเทศลาวนี่เริ่มมีขบวนทองเที่ยวจากต่างประเทศนี่คืดน,นแล้วแต่ว่าขอยกเอาตัวอย่างเป็นจุดพิเศษ ห้ายที่สุดจะเปาะว่าแน่นอนก็คือเบียงจันน้องคายน้องคายเบียงจันนี่ขามาทางฟังนี่จะห้ายย่อนยังย้อนเร,ระปรากฏการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นมากในบริพอทไทยเดือนผ่านมาก็คือการเปิดเส้นทางรถไฟความเร็วสูงลาวจีนฉะนั้นผู้คนนี่นอกจากที่ว่าจะมาท่องเที่ยวยุ่จุดเขียนี่แล้วรถไฟลาวจีนก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่านักท่องเที่ยวให้ความสนใจอยากล่องสัมผัสเบิง่งในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศลาว รถไฟควมไฟซูงแาวจีนก็คือว่าเป็นโจทย์หนึ่งที่ให้นักท่องเที่ยวชาวไทยหรือชาวต่างประเทศทีว่าอะไร้มาเหลือใส่พราวาอย่างราว่าตอนนั้นนี้การไปเที่ยวอยู่ที่เขตภาคเหนือมันใส่เวลาเกือบเป็นมือเป็นคืนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใส่เวลาเพียงแต่1ชั่วสุโมงหอดปังเวียงและกระซองวุโมงหอดลูพระบาทมืองเที่ยวบ่หอดสัาและสิ่งสำคัญเวลาออกเป็นโมงแท้ๆนี่ล่ะท่านผู้ชมฉะนั้นมันก็เป็นจุยทีว่า ให,ให้ดิงดูดเอานักท่องเที่ยวของเขาไปเที่ยวประเทศลาวเป็นจานวนลวงไหลยแน่อนอนอีกอย่างหนึ่งก็คือตามแนวเส้นทางรถไฟแดนพานเธอมาส่วล้วนแล้วแต่ว่าเป็นบอนสถานทีที่ทองเที่ยวทีหยอด,ดีนิยมอยู่แล้วแต่ก่อนัวมีม่รถไฟลาวจีนกัวมีม่ผู้คนเขาไปทองเที่ยวนี่เป็นจํานวนลวงไหลเช่นว่าทองเที่ยวอยู่ที่คนครวิ่งจันท์บอแต่ว่าบาังเวียงนี่ก็จะหลายบังเวียงก,ก็จะเป็นการท่องเที่ยวแบบลักษณะแบบซึ้งธรรมศาสร์ ในเสื่องที่แบบว่า,าซ้ายน้าผู้เขาผู้ผาท <Wow. S 1> ิดปูอยงังต่างๆจะสิมีน้าซ่องมีกระตูบดีสอดทีว่าชัดสันออกแบบมาให้กลมกลืนกับธรรมชาติที่สุดอันนี้คือจุดเด่นทีว่าหนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวสม้มในนอกากนั้นเป็นบอลฮิตในส่วนนี้นี่ฮิตอีดีนี่ก็คือลวงพาบางเพื่อท่านผูสชมเห็นอยู่ในหูผานี่ท่านผง้ชมแมนทุกคนไปท่องเที่ยวอยู่ทีลวงพาบางทื่ว่าทุกห้องแหมนี่ ทุกทุกเห้มทุกบานพักนี่เพิ่นได้ติดไปใส่ว่าเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วเกือบว่าเบิดเลยสนันการที่จะมาท่องเที่ยวอ,อยู่ที่ร่วมพอบางก่อนอื่นมดนี่เข้าตรงเลยเข้าตรงได้สอบถามอย่างคักแน่เซนว่าปีรถไฟสองสถานทีพักมันเป็นสิ่งที่สําคัญรายในการไปสนันตรงจองจอง,จอง,จ,องจองกอ่ในเมือจองเข้าจองบอ่ได้เขาก็ตรงในเงื่อน จองไปอีกตัวอย่างว่าคือเข้าสิไปไปนะัประมาณอีกสามหมื่นห้าสิองในจองจองล่วงหน้าไปก่อนซะประมาณหกหมื่นประมาณน้นจะเป็นการดีที่สุดเพื่อเป็นการช่วงในการที่จะไปนะหมเสียเวลาอันนี้ข้อแนะนํเตื่นอีกแกมนั้นด้วยว่าตามข้เห็นนี่นักท่องเที่ยวใความสนใจร้ายอยู่ที่รวงพยาบาลนี่คุ้เต็มหรกอาจจะไปท่องเที่ยวอยู่ที่ว,วัดว่าอาห้ามท่องเที่ยวตาดกวงซี่เจี๊สี่ก็เห็นเลยว่าร้ายจุด ไร่หมองมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ที่ว่ากนขังไว้ว่าผู้คนมัก,มกไร่แหละเพราะว่าการท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศลาวห,หรือตมโซมันเป็นการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ์ถ้าจะให้ท่องเที่ยวแบบตัวเมืองใหญ่ใหญ่ใเป็นตึกลาบานซองอาคารสูงอยังต่างๆสิก็คือสิโบเมนจูดของนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่มาเที่ยวละ่ะโดยเฉพาะเม็นพี่น้องทางฝั่งไทยผู้ที่อยู่กรุงเทพนี่แอนนินกลับไปกรุงเทพไปเที่ยวอย่างกรุงกรุงเทพกันนะโอ้ยอดี๋ยวถามมาสิอ่าต้นไม้สีเขียวนี มีแต่เป็นยูทีสวนสารนาก็ถือว่าแถบกอบวา่าคัดเจะเปียบใส่เปียบเทียบใส่ตัวเมืองแระเทนีก่ก็ถือว่าต้นใหม่น้นอ,อน,น,น,นอยเลยล่ะอันนื่นเพิ่นก็อยูนในตัวเมืองที่แบบว่าเออทันสมัยใส่ชีวิตแบบแบบแบบทันสมัยใส่ชีวิตแบบบ่คือแบบสโ,โลไลท์คือกันกับยูทียูท,ยทีประเทศลาวบางพื้นทีนะแต่ว่าอยู่ทุกคนวิ่งจันแทนี่ตัวเมืองบ่ยหญ่เขาเตวากันการใส่ซีวิตนี่ก็ค่อนข้างเลยว่า ่อนโหนขึ้นมาอีกนะรับหนึ่งแต่ว่ากับบัถึงขันไว้ว่าใส่เสื้ิตแบบแบบปาณน,นาว้คืขึ้นกันเข้าอยู่กรุงเทพตามที่เทาเบิงตปวจริงเนาะทัพเวอร์มมันเป็น่างนั้นแต่ละกับจุดดีก็มีก็ม,กมีได้แต่ละนะจุดเช่นเดียวกันแต่ละสองทนการตีเท้ามาเที่ยวประเทศลาทัพเวอ้์มบวาแต่อยู่ที่รปเทเลาหรากอยู่ที่เะเทะเลก็คือกันเวทแหละเพราะว่ามีกระแสข่าวหนีออกมาอย่าข้อย่ำขึ้นเนาะกระแซข่าวทีมีน้องสาวคนหนึ่ง คนไทยที่ว่าเพิ่นมาเที่ยวอยู่ที่ประเทศลาวอยู่ที่เมืองวังเวียงอา้าวอันนี้ถือว่าก็อยากก็อยักฝักฝาขนาก็คือหลังจากที่เรามาเที่ยวแล้วนี่ตอนกลางเวนเราก็อาจจะไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแต่ว่าในส่วนตอนกลางคืนตามที่แอดมินไห้เห็นแต่ก็มีผู้ทรงเขามาว่าว่ามีเหตุการณ์แบบมีเกิดขึ้นอย่างต่างๆมันจะเสียภาพลักษณ์ของประเทศศาสตร์มันจะเสียภาพลักษณ์ของคนทั้งสองประเทศ น,นะเพิ่อนก็นได้ทรงอยากให้อยากให้วิธีในคำคาอธิบายให้เข้าใจน,นะก็คือเพิ่อนไปเที่ยวการไปเที่ยวในตอนนั้นคืนก็คือแมนไปไปเซารถเนาะไปเซารถจักรนนะี่ะหรือว่าคนไทยเอิ่นว่ามอเตอร์ไซค์อยู่ที่ห่านแห่งหนึง่งแล้วก็เข้าไปดินผับดินบ้าอยู่ที่ว่างเวียงได้การไปกับไปจอดไววแมนอยู่ว่าทั้งหน้าทีา่ผู้ที่หักษาความปลอดภัยหรือว่าผู้ที่ อันย่ามยังต่างๆอยู่แถวเขตนั่นเขาบอกให้ล็อกอนอแต่ว่าแต่ว่าเขาเจ้าบัวได้ัพิสอบยังต่างๆนะนะอันนี้เข้ากับบูหูชัดเจนว่าสถานที่มาเทิงแบบนั้นเพิ่มเพิ่นมีการอ่าสืบปี่เออว่าเป็นสืบปีมีการจดเลขทะเบียนรถแล้วก็เก็บเงินบ่อขั้นจดแบบนั้นนี่ก็ถือว่าแน่นอนกับตองทั้งหานเป็นผัวพิสอบถ้าหากว่าเขาบัจดนี่เข้าตงแล้วเราว่างตัวเองไเพราะว่าอย่างภาวาการที่เข้าเซาลรถไปนี่มันขึ้นอยู่กับซิทควมผัวพิสสอบของเขา ห่านเข้าเจ้านี่ก็เพียงแต่หายเศร้าแต่ว่าเข้าหลังจากที่ว่าเาข้าเศร้าไปแล้วนี่เข้าจะเป็นคนหาพิศอบในการโตกเคกียร์เสียหายในการหักษาเบื้องแง่งต่างๆต้องเป็นเข้าสนั่นเข้าต้องเป็นเจ้าการอ่าค,คิดคิดคิดดีๆก่อนก่อนเศร้าถ้าหากว่าเออเขามีความพร้อมในการที่หักษาเขากับสามารถเศร้าได้อันนี้แอ,อ,อดมินก็เข้าใจนักท่องเที่ยวที่ว่ามาท่องเที่ยวแล้วก็ตตองเลมาเสียเงินแบบนี้ ส่นนั้นก็จะเกิดมันเกิดขึ้นแบบว่าคือเห็นที่หูผภาเนี่ยมีือเขาหอ,อกมาโจรหรือว่าขโมยอีกอย่างหนึ่งภาษไเงินว่าขีาราาข่รักมาเอารถขั้นนีไปมาเอาไปล่ะก็เกิดมีการเสียหายอะไร ทางหลงสาวก็ได้แจ้งตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการปรึกษาโอรรวมกันเพิ่นกามีกอบมกปิดอย่างต่างๆว่าเปิดเผยภาพใหไเบิ่งแต่ว่ามันก็นบ่ได้ใจบาดึงบาดเดียวใน,ใน,ใ,นในการทีแบบว่ามานแจงความประมาณนั้นตามทีได้เห็นมีสองหนึ่งทีแบบเขาเจ้าเอาลงแบบถ่ายทอดสุดเอาลง นอกจากนั่นการวัคซีนมันที่ไปไขรูดเดียวปัจจุบันปัจจุบันวัสดุศาสตร์ก็ถือว่าได้เห็นมีการเซ็นสัญญากันก็คือนักท่องเที่ยวคู่นี้่จะใช้เงินให้ทางเจ้าของอาหารเป็นจำนวนเงินเท่าไยแอดมินกับผู้จื้อประมาณสี่ล้านหรือประมาณนี้แหละฉะนั้นมันเกิดขึ้นมาในคําถามที่น้องผู้ดีเราได้เอาไปเผยแพร่ให้คนนะครับผู้อยู่ที่ประเทศไทยแน่นอนกับความร่วมทั่วโลกร่วมทั้งประเทศลาวก็เห็นเส้นเดียวกันมันก็เกิดมาเป็นแบบภาพลักษณ์นึง ในมุมหนึ่งในจุดหนึ่งของผูกคนสังคมในการโจมตีว่าหนึ่งประเทศล่าหรือว่าเจ้าหน้าที่บอมได้ความสะดวกให้ปันใดตา,าตามที่ว่าตามที่การไล์ซดกันนั้นคือหนอกบอมพอใจประสนานซะและอีกอย่างนึงกับประเทศให้ภาพลักณของประเทศล่านี่ทั้งที่ว่าเปิดประเทศมาแบบนี้มันจะเจอแต่สิ่งดีๆแต่ว่าสท้ไยก็มีการเกิดเสียแบยนี้ มันก็เหตดไห้เสียพาพโพดไปในการทีออกแบบนั้นแต่ว่ากับบติเพื่อว่าเป็นการเตือนสติกันกับหากดีไปแบบหนึง่งแต่ว่าเขาต้องแล้เมื่อบึงเมื่อบึงเ,เดียนทั้งสองด้านทาับกับส้มเขาต้องใจเยวิเคราะห์แล้วกันปฏิบัติตัวจริงไห้ได้ในมือเขาจะมาท่องเที่ยวบอกว่าจะอยู่ประเทศใดก็แด้ดแต่มันลวนแล้วแต่ว่ามันมีผู้คนทีบอดี้ในกลุ่มหนึ่งหน่อยๆของมัน กับกลุ่มคนส่วนใหญ่ก็คือกลุ่มคนดีฉะนั้นกลุ่มคนที่บดีกลุ่มคนหน่อยๆน,ยนี่ก็ถือว่าย่ำได้เข้ากับเคอรอนไวเพื่อคือเห็นีะ่ะเพื่อจอบลักจอบขโมยบัวหน่อยกยยอระไรโดยเฉพาะเป็นนักท่องเที่ยวที่เขามานี่ฉะนั้นเฮ้าเข้าเป็นนักท่องเที่ยวเข้าเองะจะต้องเป็นเจ้าการที่สุดอ่ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นเป็นบทเรียนให้ซะเนาะเป็นเจ้าการที่สุด ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นกับเฮดเบียกของเพิ่นอยูว่ว่าเป็นมาเพิ่นบบเฮดเบียกไหมต่างต่ว่าการที่จะมาสรุปแล้วก็สอบหาหลดดห้มันได้ท่านุกท่านใจนี่ก็คงจะใช้เวลาก็คือสียากถ้าหากว่ามีหลักฐานยังครบถวนยังต่างๆเพิ่นเห็นเพิ่นกระต้องได้ห้ควมยุติธรรมต่หนองสา้าคน,นอย่างแน่นอนอันเป็นก็เขาใจขั้นซันนีก็คือสีเป็นประเทศบบได้ก็มีก็สิีมีแต่ตำรวจบ่ดีถ้าหากว่าตำรวจโกงเงินเอาเงิน บางคนก็บอกว่าเออามาท่องเที่ยวยูประเทศลาเล่าองร้อนบานหีทายเงินเจานา้าหน้าที่ตำรวจหีทายเงินอันาจุดในน้อยฮนะมีเพียงแต่อาจจะเกิดขึ้นแถะกับหักมีบ่เว้าไก่เข้าไปเข้าไปอยู่ตางประเทศยดก็เสียเียวกันมันก็มีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันก็หักมีต่างแต่วว่าเข้าจะไปแบบไรเพื่อว่าห้เข้าคนะมันปลอดภัยจากจุดแบบนี้ยกตัวอย่างคือเข้าไปท่องเที่ยว แน่นอนการไปท่องเที่ยวมันกันต่างคนต่างหมักต่างคนต่างมุม,มงมั่งารหูแบบในการไปบางคนกับมักธรรมศาสตร์บางคนกับเออคำมมาน,นี่กับมมียังเห็ุดีกว่านอนกับไปเที่ยวคือเราไปเน,นี่ก็หักกักมันเป็นลักษณะแบบดีแต่ว่าการไปไปท่องเที่ยวในตอนกลางคืนนี่มันบอกถึงความปลอดภัยที่สูงที่สุดเช่นว่าเข้าตรงใดกลุ่มตัวเองในการทักษาความปลอดภัยถ้าหากว่าเขามีมูกองไปนํางโกแฮงจะเป็นการดีที่สุดเพื่อว่าจะมีหรายคนนะครับจะมีายหูายตา จะหมดไหมข่วมวายุที่ประเทศลา,าปวปลอดภัยก็คือบอกผ่านมาถุกประเทศยอมมีเรียนสองด้านฉะนั้นหนนลานที่มันบดมนีมันก็มีมันก็ค่อยจบัจบจอบ,จบสองสองเบิงเข้าอยู่ก็เป็นไปได้ฉะนั้น,นเฮาต้องด้วยวามละมาตระว่างก็ต้องเข้าใจแบบนี้ทนผู้สมคนลาวก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนดีมีกลุ่มคนหน่อยๆคือการกับประเทศไทยนะคือแอดมินไปนี่เพ่นดีเลยคนไทยเนี่เป็นคนดีมีนคนมีนำใจหลาย แต่ว่าอาหาจะมีกลุ่มนหน่อยนอยวิชาสีบทุกประเทศยอมเจอปัญหาแบบนี้คือแอดมินไปเที่ยวประเทศไทยนี่แอดมินก็นบบบ่บออยากไปอันลักษะแบบว่าเออต้องต้องกลุ่มตนเองะนะโดยส่วนใหญ่มันไปคนเดียวแต่ว่าการไปคนเดียวของแอดมินนี่แอดมินมีสติตลอดเช่นว่าสิ่งคของที่มีคาต่างๆมีคากับบดมี่ยังร้ายดอกการเดินทางไปต่างประเทศแอดมินบ่มีคําใส่ไปว่ามิต่เงินขั้นเงินนี่ ในน,นวดเหรอเฮาหูว่าเงินมันม,มีขามันกระต่องเฮาต่องม,มีสติละมัดลวะวังเยอะแต่กาอีกอย่างหนึง่งการเศร้ารถดนี่แหละเคลื่นอนจําเป็นแท้ๆขอขอนําแบบแบบว่าเยสีอแบบ่าไปบอกว่าการสรุปบอดีดีเต้เ้าต่องเบิงว่ากันสถานทีที่เข้าไปนะถ้าหากว่ามีบอลมีบอนทีว่าฝากรถนะอยากให้ฝากรถด,ดีที่สุดฝากรถ แต่บนได้ทีแบบต่ว่ามีแต่คนหยางรอไปรอมาและผู้อื่นก็เห็นว่าผู้อื่นกับเออจอดเต็ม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 ป้าไปเต็มอยู่ทังสันคือสิบ่เป็นอย่างดอกนี่อันนี้บอกความจริงเลยว่าจอดใ้บ่ดได้แต่ว่ามีความเสี่ยงสูงคือจุดสี่แหละเวลามันเกิดยังเกิดมากนี่มันกะหยางสรุปแล้วมาเที่ยวการท่องเที่ยวว่าวาจะพปยจะไปประเทศใดก็เกิดขึ้นด้วยความน้มัดระวางห่าตองมีสติสูงยกสูงสติในการท่องเที่ยว บพว่าแต่เรื่องขีรักขโมยยังต่างๆหรอกท่านผู้ชมการไปการมายังเช่นเดียวกันเฮาต้องมีสติในการไปการมาเพราะว่ามันเข้ากับบูว่ามันมียังจะเกิดขึ้นในอนาคตเทาเดียวบฮเห็นสนันเฮาต้องมีสติในการไปแล้วจะได้เกิดข้ให้ท่องเที่ยวแบบข่วมมวลซื่นนรืท่านผู้ชมจากที่มาเรื่องบุดีแบบนี้แล้วที่มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วมีขีรักขโมยยังต่างๆแล้วกันยังมีเรื่องที่ดีให้เฮาเห็นอยู่เช่นกันเ่นว่าหนี่ เื่อเห็นในหูภาพนี่ทผส้ชมเจ้าหน้าที่ตำรวจเล่านี่เพิ่นก่อแต่ขึ้นโทรศัพท์ให้หญิงสาวคนนี้ซึ่งหญิงสาวคนนี้เองกับเป็นคนไทยเนี่ฉะนั้นในเมื่อทีเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แอดมินก็บเสียว่าเพื่อนก็เฮดเบียร์ของเพิ่อนอยู่เพื่อนเฮดเบียของเพิ่อนอยู่แต่แต่ว่าขา่าหาเข้ามีความแบบว่าเออเขาตกเฮียเสียหายมันมันบ่งใจเฮานแล้วก็บ,บวกกับคดีหูควาวตัวเลขที่ว่ามันยากกับมันงายมันกระตอง เป็นท้งการการฮิตเวียกของเพิ่อนอันนี้แอดมินครับโบ่ฮู้อันที่ว้าแบบนี้บริเวณว่าเว้เขาคางคือเว้าฮแหละแม้แต่ตำรวจเองคือการประว่าปเะเทศใไก็ยังมีตำรวจด,ดีแต่ตำรวจบ่ดีแต่ว่าส่วนที่ตำรวจบ่ดีัมีน้อยที่ว่าบ่ดีแต่ว่าส่วนใหญ่กับแม่นมีแต่ตำรวจด,ดีนะตามประสบสนั้นอยากให้นักท่องเที่ยวสุท่าน ต้องมีสติระมัดระวังน้ากันและก็อยยกให้เขาใจในการทีท่องเที่ยวและการสิ่งที่ผู้ที่เอาไปลงส่องอย่างต่างๆนี่เข้าตองเข้าตองแบบว่าใจเย็นให้เด็ดขาดแต่ก็มิการต้องอธิบายตต่มว่ามันโบนเมน่ากความร่วมขั้นหาววกาความร่วมนี่มันหมายถึงแบบว่าหนึ่งภาพโพดของประเทศนั้นๆจะเสียหายไปนําทั้งทีว่าคนส่วนใหญ่บริเหตยังพิษมีแต่คนส่วนหน่อยที่ไปเหตุพิษ ก็ได้เห็ดห้ปลาตัวเดียวนอนมดคลองมันกะเป็นลักษณะแบบว่าเสียประเทศเช่นัันผู้ที่ลงข่าวผู้ที่เฮ็ดซื้อข่าวแม้ทางกระทางยูทูบเบอร์ยังเองก็แลดวแต่ตองมีคอ่ามคิดทีแบบว่าห้เป็นเงยกลางเ่นว่าให้ควมยุติธรรมทั้งสองฝ่ายคือผู้ที่เสียหายกับู้ซื้อเสียใจนําเลอะู้ซื้อ่อยห้อซึกอีิรุตวนเจ้าคือกันจะมาเที่ยวเทียวเจ้าก,การด้มาเที่ยวกับซื้อว่าเจ้าเป็นผู้หนึ่งทีว่าประกอบส่วนในการเห็ดห้เศรษฐกิจล่าฝฟื่งตัวขึ้น ถึงแม้นว่าจะเป็นคนคนเดียวแต่ว่าหลายคนมาผูกขันกับเป็นจํานวนหลายฉะนั้น,นก็รู้สึกเสียใจนํามาเที่ยวแล้วผัดมีเครื่องโอกเสียอย่างเส,สียความรู้สึกแอดมินก็เข้าใจความรู้สึกได้แต่ว่ากาคือว่าฮอร์เน่แอดมินก็เสียอยู่ปะปะว่าทางเจ้าหน้าที่เพินเ่นก็ะเทียมอย่างก็เ,เปนอยู่บ่มีพายอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอย่างเด็ดขาดอ้าวแล้วถ้ามันส้นมบัดนี้ก็ถือว่าเวลาสมมาพอควร กงียเอาเติบในการท่องเที่ยวนี่แอดมินกับสีฝากฝาก,กไปอีกเพื่อนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องมาท่องเที่ยวใน่วนนี้นี่ตูพี่น้องคนไทยนี่มาไลายอีต้องขอบคุขอบใจได้หลายทีเลยมาท่องมาเที่ยวแอดมินกับมีเวลาโอกาสกัจะไปเที่ยวประเทศไทยอีกเช่นเดียวกันเ <c oughs> ช่นว่าปไม้เนี่ยอดมินจะไปนี่ เที่ยวนานี่ก็แม่นอยากไปทัลลีะอะไรที่สุดทัพสมแล้วก็มีผู้หนึ่งบอกว่าอยากให้แอดมินไปแบบบันบานเพื่อนว่าอยากให้ไปแบบบันบานมันจังได้เห็นหลายหลายสิ่งหลายอย่างบ่อยากให้เอ่อบิ้มไปจังซี่มันหอดไว้บ่เฮ็ดหยังเพิ่นว่าอยากให้ไปแบบบันบานโอเคแอนมิ้จะไปแบบบันบานให้เบิ่งไปแบบแบ็คแพคเกอร์เลยล่ะโอเคครัติดตามเบิ่งเด้อแต่ว่าให้มันเป็นวิทยุฟนก่อนซจานก่อน ทะเลจังสีงามและก็จังสีงลงดินได้เพระาะว่่ากอนหน้านี้เคยไปเทียยเท่ยวอยททททู่แถวทะเลบางแสนบ่อประมาณนั้นท่านผู้ชมเกิดฝ่ามืดฝนล่มฝ่าห้องอ่าฝนล่มหลายกันเลยบอสมารทุทนายได้เอากระบออะไรไปดินซ้ำแค่แห้วไปซื้อๆอะเจ้ามีอยังทีท่พิพัฒนกับต,อ,ตองข้ออภัยหน่อยท่านผู้ชมขอบคุณขอบใจ้าสำหรับการมาท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศล,ลาวคนลาวดีใจร้ายกต่ที่ว่าท่านผู้ชมผู้ที่ นักท่องเที่ยวผู้ที่เขามาท่องเที่ยวประเทศลาวเรากับเป็นการประกอบส่วนหนึ่งในการที่เหตุที่จะเหตุให้เศรษฐก,กิจของลาาค่อยๆดีขึ้นนั่นเองอขอบใจให,หลายๆแล้้เราก็จะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี